ครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นก็กำลังเดินบิณฑบาตนะฮะเดินบิณฑบาตยามเช้าวันนี้ก็ฝนตก ฝนตกกันตั้งแต่ตีสามกว่าๆเกือบตีสี่นะฮะแล้วก็ตกหนักด้วย นะครับ แล้วในเวลาตีห้าสามสิบนาทีเนี่ยท่านก็ออกเดินบิณฑบาตนะฮะ เป็นกิจวัตรของท่านปกตินะครับ วันนี้มาบิณฑบาตอยู่ที่บ้านโพนสวรรค์นะฮะ ก็มีพระแดงพระน้อย พระดิ่ง สามเณรนิวนะฮะแล้วก็ทิดแดงที่กำลังจะบวชนะฮะเช้าวันนี้ตอนเวลาประมาณเก้าโมงนะฮะ ของวันที่สิบหกวันนี้นะฮะฝนตกเปียกจีวรเนี่ยเปียกทุกองค์นะฮะ ก็ท่านเดินเข้ามาที่พักสงฆ์นะฮะมีคณะศรัทธามารอใส่บาตรอยู่นะฮะประมาณ ยี่สิบกว่าคนนะฮะ
แต่นั้นเรื่อง